เอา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 ศีลห้าดูเอาศีลห้าว่าศีลห้าดูปาณาติปาตาดู
ปานาปานีปิตา
<laughs> เอาไหมเอาเอาไหมไหม
ปานีปาตาระหังสัม่มา
บ่บ่แม นโอ้ยเว้าไหม
ก็แม่นบ่
เว้าดีๆให้ว่าว่าศีลห้ายังสิมานี่นี่อยู่ที่ปานามานี่ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเอาไล่ไปให้มันครบศีลห้าเอา
ปานีปานา
เอาปานีจังไหนปานาเอา
ปานาปานาละ
เอาว่าเคยไปวัดไปว่านี่เป็นหยังคือเว้าศีลบ่ได้นี่เอาปาณาติปาตา
เอี่ยง ปานาติปตา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
อทินนาทานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เลรมณีสิกขาปานา ยามิ
<laughs> มันบ่แม่นโอ้ยมันยังมาปานาอีกโอ้ยเอาเอาตั้งนะโมสามจบไหมเบิ่งนี่เอาตั้งนะโมสามจบแล้วศีลห้าจบเลยนะอ้าวนะเฮาว่าเคยบวชมามันน่าสิได้นะโอ้ยน่าสิได้อยู่เฮาว่าเคยบวชนะเขาจะเอิ้นทิศบวช
ปานา เอาหลวงพี่บวชว่าเป็นมหา
ไป
หลวงพี่
โอ้ยบ่ได้บวชเป็นมหา
เดี๋ยว บวชจักปีละ
เนาะเฮาว่าให้หลวงพี่บอกว่าให้เว้าตั้งนะโมมันสามจบบ่เคยไหว้พระบ่เคยหยังมีแต่สิมามาเมาแล้วก็มานอนได้บ่เป็นหยังคือบ่นอนก่อนไหว้พระก่อนฮะตั้งนะโมสามจบแล้วก็ไหว้พระแล้วก็นอนฝันดีตัวไปนอนจังซั่นนี่เลยเอาว่าใหม่กันน่ะ
โอ้ยมีตัว
หือ
ปานาสิกขา
<laughs> บ่แม่นบ่แม่น
แม่น
เอาปู่จอยพาเว้าดูปู่จอยฮะ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตานามิ
เอาปู่จอยมานั่งนี่มานั่งนี่พาพาเว้าก่อนปู่น้อย
ปานาติปาตา
ปาณาติปาตา
ปานาติปาตา
เวรมณีสิกขา
เลวมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
อทินนาทานา
เวรมณีสิกขา
เวรมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสา
กาเมภุสุสา
<laughs> กาเมสุมิสาบัดนี้
ลิ้นพัดกันครับ
โอ้ โอ้เอาว่าไปจ้ะนี่
กาส
เอา
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขา
กาลาเนมณีสิกขา
<laughs> กาลาอีกแล้วโอ้ยกาเม
กา กาเมสุมิสาจารา
กาเม
สุวิส
อมิสา
อมิสา
กาดาโอ้ย
เอาบ่จบแท้ๆศีลห้านี่เอา